หลังจากที่เรานะคะได้เปิดงานของเราขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ เราได้บันทึกงานนี้กันไว้นะคะ นักเรียนยังจำกันได้อยู่ใช่ไหมคะ ก็คือใบงาน 08 ของเราเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ ก็คือนักประดาน้ำ EP 1 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะ หรือว่าทบทวนบล็อกคำสั่งของเรากันก่อนนะคะ ในส่วนนี้นะคะจะเป็นส่วนของ fish นะคะ หรือว่าปลานีโมของเรานั่นเองนะคะ ก็จะมีการสุ่มตำแหน่งใหม่นะคะ เมื่อ touching ที่ diver 1 ของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ไปดูค่ะในส่วนของ diver 1 ของเรานะคะ จะเริ่มต้นที่ set rotation left right ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะตั้งค่า point in direction -90 นั่นเองนะคะ ก็จะตั้งค่าพิกัดให้กับตัวละครนักประดาน้ำของเรานะคะ แล้วก็จะทำการนะคะให้เคลื่อนที่นะคะ โดยการใช้ลูกศรซ้ายขวานะคะ ก็คือ left right นะคะ แล้วก็ขึ้นลงนั่นเองนะคะ ซึ่งนักเรียนเนี่ยคงจะทำกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ ในส่วนวันนี้นะคะ ตามใบงานของเรานะคะ เราจะทำการใส่ถุงมือนะคะ ให้กับนักประดาน้ำของเรานั่นเองค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องไปคลิกนะคะ ที่ตัวนักประดาน้ำของเรานะคะ หรือว่า diver 1 นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นค่ะให้เรานะคะไปที่ Ribbon Costume ตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นการ ตกแต่งนะคะ ตัวนักประดาน้ำของเรานั่นเองนะคะ ขั้นตอนที่1นะคะ เราจะคลิกไปที่ Costume นะคะ 2 ค่ะ เราจะเลือกที่สีแดงค่ะ ก็คือไปเลือกตรง fill ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกสีแดงค่ะ นักเรียนก็ เลือกสีแดงของนักเรียนมานะคะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เราก็จะไปเลือกถังสีตรงนี้นะคะ แล้วก็จะใช้สีแดงนะคะ เทมาที่มือตรงนี้เลย นี่นะคะ เราจะใช้สีแดงนะคะ เทไปที่ มือข้างซ้ายของนักประดาน้ำก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้ว เราไปดูกันต่อเลยนะคะ เรานะคะจะต้องทำการคัดลอกนะคะ มือขวานะคะของนักประดาน้ำนั่นเอง เรามาดูวิธีการคัดลอกกันนะคะ เราจะใช้ลูกศรนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ หรือว่าเครื่องมือ select นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาคลิกนะคะที่มือขวาดังนี้นะคะ แล้วก็จะทำการคัดลอกนั่นเองนะคะ จะอยู่ในคำสั่ง copy ตรงนี้เลยนะคะ ที่จะเป็นเครื่องหมายเหมือนกับกระดาษสี่เหลี่ยมนะคะ พับมุมนะคะ แล้วก็บวกตรงนี้นะคะ ให้เราคลิกไป1ครั้งค่ะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กด paste นะคะ ก็คือการวางนั่นเอง ตอนนี้นะคะเราก็จะได้ถุงมือข้างขวานะคะ มาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเราได้ทำการคัดลอกแล้วนะคะ เรามาดูขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ขั้นตอนที่3นะคะ ก็คือการลบนะคะ ในส่วนที่เราเนี่ยไม่ต้องการทิ้งไปนะคะ ให้เหลือแต่มือเท่านั้น โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็คล้ายๆกับถุงมือนะคะนักเรียน แต่ว่าจะเป็นสีม่วงนั่นเองใช่ไหมคะ ซึ่งคุณครูนะคะจะต้องทำการคัดลอกสีแดงนะคะจากมือตรงนี้นะคะ เพื่อให้ได้เป็นสีแดงที่เป็นสีแดงที่เป็นสีเฉดเดียวกันนั่นเองนะคะ คุณครูจะทำการดูดสีค่ะ เพื่อที่จะมาใส่ในถุงมือข้างนี้นั่นเองนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ เผื่อว่านักเรียนเนี่ยดูไม่ทันนะคะ คุณครูก็คลิกที่ถุงมือข้างขวาก่อนเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ คุณครูก็จะมาที่ฟิลนะคะ แล้วก็ไปคลิกนะคะที่เครื่องมือดูสีตรงนี้ แล้วเรานะคะก็จะไปดูสีนะคะ สีแดงที่ถุงมือ สีข้างแรกนะคะ ที่เราได้ทำกันไว้นะคะ เรามาดูกันต่อเลยค่ะ เราก็จะทำการลากไปเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราได้ถุงมือทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรานะคะก็ได้ทำการนะคะตกแต่งนะคะให้กับตัวนักประดาน้ำของเราเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปของเรานะคะ เราจะต้องเพิ่มตัวละครนะคะ ชื่อว่า Glass Water นั่นเองค่ะ เพิ่มตัวละครนะคะ เราจะมาที่ตรงนี้เลยนะคะ Choose a Sprite นะคะ ซึ่งแก้วน้ำหรือว่า Glass Water ของเรานะคะ จะอยู่ในส่วนตำแหน่งนี้นั่นเองค่ะ เราก็คลิกเข้าไปเลยนะคะ ถ้านักเรียนหาไม่เจอนะคะ นักเรียนสามารถที่จะพิมพ์หรือว่าค้นหาตรงนี้ได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ คุณครูเจอ ตัวสไปซ์ของคุณครูนะคะ ที่ชื่อว่า Glass Water ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นักเรียนสังเกตว่าตอนนี้นะคะ Glass Water ของเราเนี่ยเป็นเหมือนแก้วนะคะ ที่มีน้ำใสอยู่ ซึ่งเราเนี่ยต้องการที่จะให้เป็นแก้วที่เป็นแก้วเปล่าๆเลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเรานะคะจะต้องไปที่คอสตูมตรงนี้เลย อันนี้นะคะครูจะทำการลบนะคะ Glass Water A นะคะ ลบไปเลย ตอนนี้นะคะคุณครูก็จะ มีแก้วเปล่าๆ1ใบแล้วนะคะ ซึ่งชื่อของแก้วเปล่าๆใบนี้นะคะ ก็คือ Glass Water B ที่นักเรียนเห็นอยู่หน้าจอณขณะนี้เลยนะคะ ตอนนี้นักเรียนทำตามคุณครูกันทันไหมคะ เราไปกันต่อเลยนะคะ แก้วน้ำเนี่ยมีขนาดใหญ่ใช่ไหมคะนักเรียน เราจะต้องทำการลดขนาดของแก้วน้ำกันก่อนเลยนะคะ ตอนนี้นะคะแก้วน้ำนะคะมีไซส์อยู่นะคะ 100% ค่ะ เราก็จะทำการลดขนาดของแก้วน้ำของเรานั่นเองนะคะ คุณครูนะคะก็จะขอลดขนาด ถ้า 20 เนี่ยนักเรียนคิดว่าเล็กไปนะคะนักเรียนก็สามารถที่จะเพิ่มขนาดไซส์ได้อีกนะคะ ก็ยังใหญ่ไปอยู่ใช่ไหมคะนักเรียน โอเคค่ะตอนนี้นะคะคุณครูนะคะทำการ ลดขนาดแก้วน้ำนะคะจากไซส์100นะคะลดมาเหลือ30นะคะหรือว่าไซส์30นั่นเองค่ะและขั้นตอนถัดไปนะคะเราจะต้องทำการเขียนรหัสลำลองนะคะให้กับตัวแก้วน้ำหรือว่าแก้วน้ำของเรานั่นเองค่ะเรามาดูรหัสลำลองของเรากันเลยนะคะนักเรียนยังจำกันได้อยู่ใช่ไหมคะซึ่งอยู่ที่ใบงานของนักเรียนนั่นเองค่ะ เรามาดูรหัสลำลองของเรากันก่อนนะคะขั้นตอนแรกนะคะให้กำหนดตัวแปรสกอร์นะคะเท่ากับ0ค่ะซึ่งคุณครูนะคะจะให้นักเรียนนะคะศึกษาจากใบงานอีกทีหนึ่งนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ คุณครูนะคะจะเริ่มต้นสถานการณ์ของแก้วน้ำนะคะ ที่ธงเขียวนั่นเองนะคะก็คือเมื่อคลิกที่ธงเขียวแล้วนะคะเกิดอะไรขึ้นนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณครูนะคะก็ได้ทำการที่จะใส่สคริปต์นะคะหรือว่าใส่บล็อกคำสั่งเนี่ยให้กับตัว glass water ตรงนี้นะคะนักเรียนอย่าสับสนนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณครูนะคะจะเขียนคำสั่งนะคะให้กับตัว glass water ของคุณครูเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปเลยนะคะเราจะต้อง set score นะคะเท่ากับ0นั่นเองค่ะเราจะต้องไปที่ variable นะคะหรือว่า ค่าตัวแปรนะคะแล้วเราจะต้องไปทำการ make a variable นะคะซึ่งจะต้องไปทำการสร้างตัวแปรที่ชื่อว่า score กันก่อนเลยนะคะ คุณครูนะคะก็จะพิมพ์คำว่า score เลยค่ะ S C O R E นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะคุณครูก็คลิกที่โอเคนะคะหรือว่าเลือกโอเคตรงนี้เลยนะคะเรามาดูกันต่อค่ะ ตัวแปรนะคะหรือว่าคำสั่งที่เราจะใช้ถัดไปเนี่ยก็คือ set score นะคะเท่ากับ0ก็คือ เริ่มต้นคะแนนนะคะเท่ากับ0นั่นเองนะคะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ set score to 0นะคะก็คือเริ่มต้นคะแนนเนี่ยจาก0นะคะ ต่อไปนะคะ เราต้องการให้แก้วของเราเนี่ยสุ่มตำแหน่งตรงไหนก็ได้นะคะตรงหน้าจอของเรานั่นเองค่ะคุณครูนะคะจะใช้คำสั่ง go to random position เป็นการสุ่มตำแหน่งนะคะหรือว่าสุ่มค่าให้กับแก้วนั่นเองเดี๋ยวเราลองมาดูกันก่อนเลยนะคะ สังเกตนะคะว่าเมื่อครูนะคะคลิกที่ธงเขียวนะคะ แก้วก็จะทำการเปลี่ยนค่า ตามนี้เลยนะคะ เราไปดูขั้นตอนต่อไปของเรากันเลยค่ะ เราจะใช้คำสั่งนะคะ forever นะคะ หรือว่า forever เนี่ยในการที่จะให้แก้วของเรานะคะวนซ้ำนะคะ ในค่าก็คือว่าถ้าเกิดว่านักประดาน้ำนะคะ หรือว่าสีแดงเนี่ยมาสัมผัสที่แก้วเรานะคะ ก็คือให้มีการเพิ่มคะแนนเนี่ยขึ้นทีละ 10 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเราจะใช้คำสั่งอะไรกันบ้างนะคะ คำสั่งที่คุณครูจะใช้นะคะ ก็จะมีอยู่ในส่วน if then นะคะ ตรงนี้เลยค่ะ และอีกคำสั่งหนึ่งนะคะก็คือ and นั่นเองนะคะ จะต้องนำมาใส่ตรงกลางนะคะ and ก็คือและนั่นเองนะคะ ถ้า or ก็คือหรือนั่นเองนะคะ เรามาดูกันต่อค่ะ เราจะไปอยู่ในส่วนของ sensing นะคะ หรือว่าในบล็อกคำสั่ง sensing นั่นเองนะคะ ให้นักเรียนหานะคะ touching color ตรงนี้เลย นะคะ แล้วก็ touching mouse pointer ค่ะ ซึ่งตรง mouse pointer นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็น driver 1 ตรงนี้เลยนะคะ touching color สีแดง ซึ่งสีแดงตรงนี้เนี่ยคุณครูนะคะจะทำการดูดสีค่ะนักเรียน เพราะว่าสีเนี่ยจะต้องเป็นสีเดียวกันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะคุณครูก็จะใส่คำสั่ง ถ้านักประดาน้ำและสีแดงนะคะ เกิดการสัมผัสที่แก้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะคะ คุณครูจะใส่เงื่อนไขถัดไปนะคะ เราจะทำการ change score นะคะ ก็คือการเพิ่มค่านั่นเองค่ะ จะอยู่ในกลุ่มบล็อกคำสั่ง control T นะคะ จะอยู่ในกลุ่มบล็อกคำสั่ง variable นั่นเองค่ะ change my variable ตรงนี้นะคะ ซึ่งเราจะต้องเปลี่ยนเป็น change score ค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ by 1 นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็น by 10 ค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยต้องการที่จะเพิ่มค่านะคะ ครั้งละ 10 คะแนนนั่นเองค่ะ เราไปดูกันต่อเลยนะคะ หลังจากที่เพิ่มค่าคะแนนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ทำการสุ่มค่าใหม่นั่นเองค่ะ ก็คือ go to random position นั่นเองนะคะ เรียบร้อยค่ะ คุณครูนะคะก็จะ นำคำสั่งนะคะ forever นะคะ มาคุมซ้ำเลยตรง บล็อกคำสั่งตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบโปรแกรมกันนะคะ เพิ่มค่าทีละ10แล้วนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ ว่าเมื่อมีการสัมผัสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักประดาน้ำนะคะ หรือว่าถุงมือของนักประดาน้ำเนี่ยไปสัมผัสที่ตัวแก้วนะคะ ก็จะมีการเพิ่มค่าขึ้นทีละ10คะแนนนะคะ แล้วก็จะมีการสุ่มค่าใหม่นั่นเองค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ